นักเรียนแลกเปลี่ยน พอดแคสต์ ห้า นาที ที่ฟังกี่ทีก็ยังดีไม่มีเปลี่ยน สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ นักเรียนแลกเปลี่ยน รายการที่จะชวนเหล่านักเรียนนักศึกษาที่มีความโดดเด่นในด้านต่างๆ มาแลกเปลี่ยนข้อมูลและความคิดเห็นในหัวข้อที่น่าสนใจ กับผม นายนรินทร์ Interesting และใน episode แรกหัวข้อที่จะมาแลกเปลี่ยนกันก็คือ เพลงแรปและแขกรับเชิญก็ต้องเป็น Rapper คนนี้เลยครับ
Hello what's up สวัสดีครับ ผมเศรษฐปาสุพนอกนะครับผม ชื่อเล่น เอส พี นะครับ
แล้วคุณเศรษฐปานี่มี เอ เค เอ ไหมครับ
โซโลมอนครับ
อ๋อ โซโลมอนนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่ได้คุ้นชินกับวงการฮิปฮอปนะครับ เอ เค เอ ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงร้านปิ้งย่างนะ แต่ย่อมาจากคำว่า also known as ที่แปลว่า รู้จักกันในนามของจุดๆๆ แล้วคุณโซโลมอนนี่ช่วยเล่าประวัติย่อๆให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเริ่มมาแรปได้ยังไง
เอาจริงๆนี่มันมันก็เริ่มมาตั้งแต่ตอนนี้ผมอยู่เกรดแปดหรือเกรดเก้าเลยนะครับผม
อ๋อเกรดแก่ก็คือแปลก็คือ
ก็ประมาณมสองมสาม
มสี่ อ่ะนิดหนึ่ง
ครับผม <coughs> คือผมผมดูมาจากรายการเอ่อ Underground ก่อนนะครับผมใช่ครับเป็น Rap Battle อยู่ใต้ดิน ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยใช้รายการว่าเอ่อ The Rap is Now นะครับผม
อ๋อ Rap is now
ใช่ครับผม ก็คือผมก็เริ่มเริ่มรู้จักเริ่มดูมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ ผมก็เริ่มชอบใน culture hip hop นะครับ ก็เลยเริ่มแต่งเพลงลองดูบ้างนะครับผม หรือลองเอ่อแรปแข่งรายการต่างๆนะครับ ครับผม
อ่า เอาละครับ ได้รู้จักกันพอประมาณแล้วนะครับ เราก็จะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันสักหน่อยนะครับ โดยเราจะนำเพลงฮิปฮอปเพลงหนึ่งมาแกะ rhyme แล้วก็ช่วยกันหาความหมายกัน อ่าเพิ่มเติมนะครับ rhyme ก็คือคำที่มีสัมผัสคล้องจองหรือบทกลอน ซึ่งในที่นี้หมายถึงเนื้อเพลงของ Rapper นั่นแหละครับ อ่าแล้วคุณอยากรู้ไหมครับว่าผมนำเพลงอะไรมา
อยากรู้ครับ
คุณนี่พูดแบบสำเนียงติดอังกฤษนะครับ อยากทราบว่าคุณมาจากที่ไหนนะครับ หรือว่าเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าครับ
อ๋อผมเป็นไทยสวิตครับ
อ๋อ เป็นไทยแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์เหรอครับ
สวิตไฟนี่แหละครับพอดีว่าตอนเกิดไฟดับครับ
เอ่อเพลงที่ยกมาในคุยกันในวันนี้ก็คือเพลง Mouth to Mouth ของ Young Guru featuring กับ Diamond แล้วก็ Gunner ครับผม โดยเราอาจจะนำท่อนที่น่าสนใจมาแค่บางส่วนนะครับ ไม่งั้นคลิปอาจจะยาวเกินไป
ครับผม
งั้นเรามาเริ่มกันที่ท่อนแรกกันเลยดีกว่าครับ
กูเร็วยิ่งกับไม่กี่เมาเมียงโทรมาเล้าเมียงอยากจะเอากูไม่เอาเมียงบอกอยากเมาทูเมา
ในรามนี้นี่โดยโดยที่ตัวพี่ยังกูนะครับเขาจะเป็นศิลปินสาย trap นะครับผมสายสาย trap นี่ก็คือเป็นเหมือนฮิปฮอปแบบใหม่นะครับผมซึ่งแต่ก่อนจะมีแค่เป็นเอ่อ แบบ
Old School ใช่ป่ะครับอ่า
โอสกูใช่ครับผม ก็จะเป็นแบบฮิปฮอปแบบใหม่นะครับ beat ก็จะใช้ beat ที่มันเทิร์นเทิร์น
อ๋อ turn ก็คือแบบโยกย้ายอ่าโยกโยก
โยกโยกหน่อยใช่ครับผมโดยสไตล์รามของพี่ยังกูเนี่ยเขาจะเป็นแบบ เป็นฮิปฮอปที่ ตามเมืองนอกเลยครับผม
อวดร่ำอวดรวยแล้วก็
จะอวดร่ำอวดรวยครับแล้วก็อวดอวดสาวอวดอะไรนี่ครับ
อ่า อ่ามีศัพท์แบบฮิปฮอปไหมครับแบบความ ความ show off ความ
เอ่อ โอ้มันมันมีมันมีหลายคำมาเลยนะครับที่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 จะโชว์แบบโชว์
โอ้ โอเค
flex นี่ครับคำว่า flex คำว่า
อ๋อ flex อ๋อใช่ครับ flex เคยได้ยินครับ
flex ใช่ครับผม ครับผมก็จะโชว์ความความร่ำรวยของเขานะครับ เพราะว่าศิลปินฮิปฮอปในเมืองนอกเนี่ยเขาจะดังมากจนเขาแบบว่ามีเครื่องประดับเพชรอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นวิบวับใช่ครับผม
ทำรายได้มหาศาล มากๆหน่อยก็จะมีแบบกัญชาเรื่องอะไรแบบพวกนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับจะมีเรื่องบางบางทีก็มีถึงเรื่องเออยาเสพติดก็มีครับผม
อื มเขาไม่โดนจับได้ไงครับเนี่ย
ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับ
เอาเรามาดูที่ท่อนต่อไปครับ
อ่าอะไรครับผม
I got an ounce on the couch, got a new track, check it out. She wanna f me in Krabi, she bought me two down south.
แต่ที่ฟังฟังมานะครับเขาก็ เขาก็ ouch
อ้าวอ๋อ
on the couch
couch มันเป็นความคล้องจองครับอันนี้คือ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นเป็นบาร์สัมผัส
คือ อ๋อ
ใช่ครับ เป็น ouch on the couch got a new tag check it out นี่นะครับผม
Check it out check it out man.
ใช่ครับ ก็คือตามแรปแรปทั่วไปของเราก็จะเป็นสัมผัสกันแบบนี้นะครับผมก็สำหรับ
She wanna me in Krabi she brought me to down south
อ๋อถ้าถ้าแปลตามนี้ก็จะติดเรทนิดนึงนะครับผม
แล้วก็พูดได้ครับเดี๋ยวเซ็นเซอร์เอา
ครับ ก็คือผู้หญิงเนี่ยอยากจะ
เอา
อืมที่กระบี่นะครับผม
อ่าคือพอเอาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็พายังกูไปจนถึงดาวเสาร์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอารมณ์อารมณ์เหมือนกับขึ้นสวรรค์ใช่ครับ
อ่าล่องลอยขึ้นสวรรค์อย่างนี้นะครับอ่าไปต่อไปกันดีครับ
ลองลอยใช่ครับ ครับผม
จำจี้มะเขือปอแปะกระทอหน้าแหวนพายเรืออกแอนอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดไอสัตว์มึงอย่าเข้ามาวัดไอสัตว์เดี๋ยวกูพามึงไปโรงพยาบาลแล้วต่อที่วัดไอสัตว์
เขาจะสื่อว่าอะไรครับเนี่ย
ก็คือก็คืออย่ามาจ้ำจี้มะเขือปอแปะกับเขาครับ
ก็คือพวกมึงอย่าเข้ามาวัดก็คือแบบมึงอย่าเข้ามาวัดกับกูกูแบบ
อ๋อไม่ไม่ใช่ครับ
อ้าว
คือเขาไม่ให้คนนั้นนะเข้ามาในวัดครับผม
อ๋อเขาแต่งตัวไม่สุภาพหรือเปล่า
ใช่ครับก็คือยังกูเนี่ยเขาคุมวัดอยู่แล้วครับผมก็คือเขาจะไม่ให้ไอ้แก๊งตรงข้ามเขาอะแบบเฮ้ยอย่าเข้ามาในวัดนะเว้ยคือข้างในมันต้องสำรวมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า โอเคต่อไปก็จะเป็นกลับไปท่อนฮุกนะครับเราจะข้ามไปเลย
เราลองไปดูท่อนของคุณกันเนอร์กันดีกว่าไหมครับ
เฮ้ยคุณอย่าข้ามสิครับเรายังมีคนนึงนะครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ก็คือไฮไลท์ของเราไดมอนด์ครับผม
ครับผม ผมนี่ติดตามไดมอนด์มาตั้งแต่ตั้งแต่เขายังเป็นแรป underground เลยนะครับ
อ๋อแล้วตอนนี้เป็นอะไรครับ
ก็กาวเหมือนกันครับ
อ๋อโอเคครับ
มึงอะไปไกลๆไอ้สัตว์มึงอะมึงเป็นใครไอ้สัตว์มึงอะมาทำไมไอ้สัตว์มึงอะมายังไงไอ้สัตว์กูไม่เข้าใจมึงเป็นใครมึงพูดได้ฮะ
อันนี้เป็นเหมือนคำถามนะครับ
ครับผม
ความหมายคุณโซโลมอนคิดว่ายังไงบ้างครับ
ก็เหมือนกับอย่ามาจ้ำจี้มะเขือปอแปะครับ
อืมเหมือนกระท้อหน้าแว่นเมื่อกี้เลย
ใช่ครับก็คือคุณคุณอย่ามาคุณอย่ามาเกะกะละลานของพวกเขานะคุณไปไกลๆนะเพื่อน
อ่า
ครับผม
มึงอะมารถไฟหรือยังไงหรืออะไรกูก็ยังไม่เข้าใจมึงเป็นใครมาเรือใบหรือรถไฟหรือรถถังรถอะไรรถอะไรใครก็สอนมึงมาฮะ
ใช่ครับใครเขาสอนมันมาครับเนี่ย
หมายถึงไอ้ที่เขาแรปด่าเนี่ยเหรอครับ
ไม่ครับไดมอนด์เนี่ยแหละครับ ซึ่ง verse นี้เนี่ยผมผมคิดว่าเป็น verse ที่ฉลาดมากนะครับ
อืมฉลาดในแง่ไหนครับคุณโซโลมอน
ในแง่มึงเป็นใครอะครับ
อืม
มึงเป็นใครเนี่ย
ไดมอนด์เนี่ยเหรอครับ
มึงเนี่ยครับ ที่สัมภาษณ์ผมอยู่นะมึงเป็นใครครับเนี่ย
<laughs> เอาผม ผมนรินทร์อินเทสติ้งครับผม
คุณมายังไงครับเนี่ย
โอ้มารถไฟมารถถังอะไรครับ
มาเรือใบหรือรถไฟหรือยังไงครับ
เอาเรือไปเอาเราไปขั้นต่อไปกันดีกว่าครับ
ครับผม
จับมึงลงกระทะทองแดงป้อนแป้นมาแปะพ่อมึงอย่ามาจ้อแจ้จ้อจี้พ่อมึงอะตายเหรอฮะ
ผมสัมผัสได้ถึงความเป็นห่วงของเขาใน ในในใน verse นี้นะครับเนี่ย
คุณคิดว่าไงครับ
เขาบอกว่าไดมอนด์จะจับไอ้พวกที่เขาด่าอยู่เนี่ยลงกระทะทองแดงป้อนแป้นปอแปะ มันหมายถึงความเดือดของกระทะเสียงที่ดังป้อนแป้นเปาะแปะป้อนแป้นเปาะแปะแบบนี้ พวกมึงอย่ามาเจาะแจ๊ะจ้อจี้ก็คือนั่นแหละอย่ามาทำให้ไดมอนด์รำคาญ แล้วไดมอนด์ก็ถามต่อว่าพ่อคุณตายเหรอครับถึงมาทำให้ไดมอนด์รำคาญประมาณนี้เป็นมีความเป็นห่วงแต่ก็แอบจิกกัดอยู่นิดนึงนะครับ
อ่า ก็คือที่เขาจิกกัดเนี่ยเพราะว่าโซเชียลเนี่ยโจมตีเขาบ่อยครับผม
อืมในแง่ไหนครับทำไมไดมอนด์ถึงโดนโจมตีได้
เขาเหมือนคนเมาตลอดเวลาครับ
อ่าแต่จริงๆแล้วไม่เมานะครับอ๋อโอเคครับ
เมาครับผมแต่ว่าเท่าเท่าที่ผมเท่าที่ผมฟังมานะครับเพลงนี้อนุรักษ์ความเป็นไทยนะครับผม
ยังไงครับคุณโซโลมอน
เอาไม่ว่าจะจำจีมะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าแว่นนี่เป็นการละเล่นของไทยเราเลยนะครับผม
อ๋อ อ่าใช่ใช่ครับค่อนข้างที่จะเป็นวัฒนธรรมประเพณีไทยเนาะ
ใช่ครับซึ่งผมไม่รู้ว่าเด็กในยุค Gen Z Gen Y Gen Z Gen X Gen Gen
อาจจะ ไม่รู้จักกันแล้วหรือเปล่าครับ
Gen อะไรไม่ใช่ครับเพราะว่าเขาโตมากับโทรศัพท์แต่ว่าในในรุ่นเราเนี่ยทันนะครับผม
อืมเขาก็จะ represent ความเป็นไทยนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อให้เด็กรุ่นใหม่ได้เข้าใจถึงวัฒนธรรมครับ
ครับผม
ใช่ใช่ใช่ งั้นเราก็ไปที่ทางต่อไปครับ
พูดดีปากดีไม่ค่อยดีทำตัวอย่างงี้แม่งไม่ได้สอนเลยลูกทรพีเอาไปส้นตีนได้
ก็สำหรับ verse นี้ผมรู้สึกว่าในตอนที่เขาแต่งอ่ะ
อืม
เขาอาจจะโมโหอะไรอยู่หรือเปล่า คือเหมือนเขาระบายนะครับ
อาจจะมีคนทำให้เขารำคาญก็ได้นะครับ
ใช่ครับเหมือนเขาจะระบายมากกว่านะครับท่อนนี้ ไม่ว่าจะเป็นหน้าอื้อไอ้ต้นอื้อ
อืมลูกทรลับอืม
อืมอับอื้อ
เออพูดอืมปากอืมไม่ค่อยอืม
ครับผม อ่าครับผม
จบไดมอนด์แล้วก็จะมาต่อกันที่ไฮไลท์ยิ่งกว่าของเรานะครับ
อ่า
อ่าก็คือคุณกันเนอร์นั่นเองนะครับ
กันเนอร์เน็ตเวิร์กคนเดิมนะฮะ
โอเคเรามาฟัง rhyme ของเขากันเลยดีกว่า
ครับผม
MOUTH to MOUTH MOUTH to MOUTH มึงมันเปิดป่อง มึงมันจีจง ดมมะเขือไล่มึงไปไกลๆไล่มึงเรียนคุ้มมอง ไล่มึงแลกคูปอง
ผมรู้สึกว่าคุณกันเนอร์เนี่ย ดูแล้วจะแต่งดูเออจะมีสาระกว่าเพื่อนนะครับผม
อืมสาระแบบความรู้ใช่ไหมครับ
สาระชั่วสาระเลวเลยล่ะครับผมแต่งอะไรก็ไม่รู้ครับ อะไรคือมาเปิดป่องมึงมาจีจงมาดงมะเขืออะไรครับผม
เอออาจจะเป็นแนวเดียวกับกระเทาะหน้าแว่นหรือเปล่าครับ
ก็ไปไกลๆเลยครับ
เออไล่ไปไกลๆมันจะมารำคาญน่ะเออ
ใช่ครับแต่นี่ไล่ไปเรียนคุมองเนี่ย
อ่า
อ่าอันนี้เนี่ยดูมีสาระนะครับ
เขาจะ สื่อเออเขาจะสื่อว่าไอ้พวกที่มาด่าเขาเนี่ยไม่มีการศึกษา
ไม่มีการศึกษานะครับ
อ๋อ
ซึ่งโรงเรียนคูมองเนี่ยสำหรับเด็ก สองพัน แบบผมเนี่ยคือมันยอดฮิตเลยนะ ก็คือจะมีเรียนคณิตศาสตร์แล้วก็ภาษาอังกฤษ
เป็นการเรียนเสริมใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับเป็นการเรียนเสริมของของเด็กในยุคนั้นเลยตอนที่ผมอยู่ประถมเนี่ยคือแบบ ผมเห็นเพื่อนๆผมไปเรียนหลายคนนะครับผม
อ่าคุณก็เลยไปเรียนด้วย
ไม่เรียนครับ ผมไม่ชอบครับ ไม่ชอบเลขครับ
อืม
ไล่มึงไปแลกคูปอง
เอออันนี้อันนี้ยังไงครับ
อ่า น่าจะใส่มาเฉยๆคล้องจองครับ
อ๋อให้มันคล้องจองกับ
คูมองอ่า
คู่มองอ่าโอเคงั้นเราก็ต่อไปครับ
ฮะกูนะพูลับมากับกางเกงบิลละบองไม่ใช่บิลละเดนอะ ชีแบบเป็นเมนอะ ชีนะกินปลาเค็ม
อืม
มากับเกงบินละบองนะครับ
เวลาบองมัน
มันเป็นกางเกงที่แบบ ครับผม
โอเค
ไม่ใช่บินลาเดนเนี่ย คือเอ่อ ก็คือบินลาเดนนะครับ คุณรู้จักบินลาเดนไหมครับ
ก็คือเป็นแบรนด์ของเสื้อผ้าหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ คนครับ บินลาเดน
เขาเป็นใครอ่ะ
บินลาเดนนะครับ
โอเค ชีแบบเป็นเมนชีน่ะกินปลาเค็มชีน่ะกินปลาเค็ม
อ่า เวอร์นี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะ โจมตีนะครับผม
ความหมายมันคือยังไงครับเนี่ย
ก็คือชีแบบเป็นเมน
ผู้หญิงเป็นเมน
เป็นเมนหลัก
เป็นเมนหลักของของอะไรครับ
ของปลาเค็ม
อืมเป็นแบบเต็งหนึ่งในเรื่องปลาเค็มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็คือเขาพูดถึงแม่ค้าที่ขายปลาเค็มครับ
อ่าก็คือเขาขายจนมีกลิ่นปลาเค็มนะครับติดตัว
ชีนะแบบเป็นเมน
เออ
ชีนะกินปลาเค็ม
อ๋อ
ครับผม ชีนะกินปลาเค็ม
ปลาเค็มแม
ปลาเค็ม
่ อย่าต่อไปครับ
ใช่ครับผม
อยู่กับเมโยเจมอะไม่ใช่เลบอนเจมไม่ใช่เจมดีนอะเจมดีนเขาเช็ดรองเท้าด้วยสเตย์คีนอะ สเตย์คีนแบบว่าไม่ใช่แบบว่าคิสปี้ครีม
ครับผมมีโยเจม
คือใครครับ
ไม่รู้ครับ
โอเค
อาจจะคนแถวบ้านเขาหรือเปล่าครับ แต่ไม่ใช่เลบรอนเจมส์เนี่ยผมรู้จักครับเลบรอนเจมส์
เออเขาเขาคือใครครับเลบอนเจมส์
เขาคือเขาคือนักบาสเกตบอลครับผม
อ่า
ใช่เลบรอนเจมส์คือเขาอาจจะแบบว่า อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนกับเลบรอนเจมส์ครับ แล้วก็ไม่ใช่เจมส์ดีน
เจมส์ดีนคือใครอีกครับเนี่ย
เจมส์ดีนนี่คือนักดนตรีเลยครับผม
อ๋อ ก็คือเป็นคนที่มีชื่อเสียงเหมือนกัน
ใช่ครับเป็นคนที่มีชื่อเสียง แต่เจมส์ดีนเนี่ยเขาก็เช็ดรองเท้าด้วย Stay Clean นะ
อ๋อสเตคินที่เราแบบเช็ดอเนกประสงค์ใช่ไหมครับแบบ
ใช่ครับ คือเอาไว้แบบผลิตภัณฑ์แบบว่าทำความสะอาดรองเท้า
ทำความสะอาดอ๋อ
นะครับผม Stay Clean แบบว่าไม่ใช่ Krispy Kreme
อ่าสเตคลีนนี่ก็ไม่ใช่ Krispy Kreme นะครับ
เพราะว่า Stay Clean เนี่ยคือเอ่อเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดไม่ใช่
อ่าแต่ Krispy Kreme
Krispy Kreme Krispy Kreme คือแบรนด์โดนัท
อ๋อเป็นโดนัทนะครับคือมันไม่เหมือนกันเขาจะบอกเราว่ามันไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ ก็คือความแตกต่างนะครับ ใน verse นี้เราเขาพูดถึงความแตกต่างนะครับผม
ใช่ใช่ความแตกต่าง
คิสปี้ครีมคืออะไรกูก็ไม่รู้กูพูดไปเรื่อยเปื่อยแบบ เปิดป่อง เปิดป่อง พวกมึงซื้อตัวใหญ่ พวกมึงได้สารส้มฮะ พวกมึงนั่งงงป่องป่องจีจงดมมะเขือฮะ
เขาบอกว่า เฮ้ย คือผมเนี่ย ไม่ได้รู้จักหรอก Krispy Kreme มันคืออะไรเพราะผมมาพูดไปเรื่อย
อา อืม ที่เขาพูดมาตั้งแต่แรกที่เราคิดว่าเป็นความแตกต่างเนี่ย แต่ไม่ใช่
ไม่ใช่เขาไม่รู้จัก
เขาไม่รู้จัก มันคล้องจองเฉยๆ
ใช่ครับเขาเลยเอามาใส่
อา โอเค
คือการเนอร์เนี่ยไม่รู้จักไอ้เหี้ย Krispy Kreme มันคืออะไรวะ มึงพวกมึงมันเป๋อปอง
อืม อา
เป๋อปองปั๊บพวกมึงซื้อเสื้อตัวใหญ่
ทำไมเขาถึงซื้อตัวใหญ่
ซื้อตัวใหญ่ เพราะว่า hip hop culture เนี่ยเขาเน้นใส่เป็นแบบ
ทรง
oversize oversize ทรงหลวมๆใช่ครับถ้าคุณเห็นแบบสไตล์โอสคูลก่อนเขาตัวใหญ่นะครับ
ทรงหลวมๆ อา อ๋อแบบแบบโหลดตูด อะไรพวกนี้นะครับอ๋อ
ใช่ครับผม พวกมึงได้สารส้ม
เอ๊ะ สารส้มเหรอครับ?
ครับผม อันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องกลิ่นใช่ครับก็เลยแจกสารส้ม
อ๋อ เหรอครับ อืม
หาพวกมึงนั่งงง อ่ะ
อา งงแล้ว
งงไหม
ที่เขาร่ายมาเมื่อกี้ คือคนฟังงงแล้ว
งงแล้ว
อา ก็คือสื่อถึงพวกเราที่ฟังอยู่ด้วยนะครับ
ใช่ครับ ก็คือ verse นี้เขาจะ hook ใส่ทำให้พวกเรานั่งงงครับ
อืม
ซึ่งเป็น
งงไม่พอนะครับ
มึงมันปิ๋งป๋องจิ๋งจงดมเขือ คือแบบ ฟังแล้วกินใจเลยครับ ก็คือฟังมาทั้งหมด คืออะไรกูก็ไม่รู้กูพูดไปเรื่อยเปื่อย
ก็คือนี้เขา คุณพูดร้องเพลงได้แล้วนะเนี่ย คือคุณร้องเพลงเหรอ?
ใช่ครับผมผมร้องเพลงครับ
อ๋อ
ปิ๋งป๋องจงมะเขือไล่มึงไปไกลๆไล่ไปเรียกคูมอง
ไอ้มึงไปไกลแล้วมึงเลิกมองเอ้ย
ไล่ไปเรียกคูปอง
แล้วกูฟ้องเอ้ย เอ้ย
ครับผม
เท่านี้ก็จบแล้วครับมีท่อนฮุกอีกนิดหน่อย
ครับผม
คือ คุณฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับเพลงนี้?
โอ้กินใจครับ
กินใจนะครับ มันซึ้งใช่ไหมครับ?
ค่อนข้างที่จะดีเลยครับ ผมฟังแล้วผม ผมแบบ
อุ๊ย คุณอย่าร้องสิครับ กลางรายการเลยนะ
ผมเปิดปอง
ที่จบไหม?
อีจง
โอ้
ดูเขือ
อา
ไล่มึงไปไกลๆ
อุ๊ยอะไรกัน เออ
กูพูดอะไร กูก็ไม่รู้
อยากกิน Krispy Kreme
มันไม่ใช่สเต็กคลีน
อา
ครับผม
ในส่วนของ feedback ของเพลงนี้หลังจากปล่อยมาก็มี feedback มามากมายเลยนะครับ
ครับผม ไปในทางที่
ค่อนข้างเป็นคำชมครับ
อ่า
ด้านที่ดี ใช่ อ่า อย่างคอมเมนต์หนึ่งนะครับ เขาบอกว่า ขอบคุณเพลงดีๆของยังกูทุกเพลงเลยครับ ทำออกมาได้ดีมาก จากใจคนหูหนวกนะครับ
โอ้ย
อา
ก็คือเขาจะหมายความว่า
โอ้
เพลงเขาทำออกมาเนี่ย ขนาด
คน
คนที่เขาไม่ได้ยินเสียงเนี่ย
อ่าพิการทางหูครับ
เขาฟังแล้วเขายังแบบรู้สึกดี
อืมใช่
อ่า
ๆๆ อา
มีมีไหมครับ มีไหมครับ
มีครับ ในวันที่ผมแย่ ผมฟังเพลงนี้แล้วทำให้ผมรู้สึกว่ายังมีสิ่งที่แย่มากกว่าผมอยู่
โอ
ขอบคุณเพลงนี้มากนะครับที่ทำให้ผมมีชีวิตอยู่ต่อไป
้ ก็คือเพลงเนี้ยเนี่ย เป็นแรงผลักดันให้กับใครหลาย
ใช่
ๆ คนนะครับ
ใช่
ที่คิดว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรได้ไม่ดี แต่พอมาเจอเพลงนี้เนี่ย
อา
กูดีเฉย
โอ้ คอมเมนต์ต่อมาครับ เพลงดีจัดเลยครับ ผมชอบมากๆ ว่าแต่เวอร์ชันภาษาไทยจะออกตอนไหนครับ
อ่า ก็คือเขาอะเขาอาจจะแบบว่าฟังไม่ออกนะครับซึ่ง
อ่าพวกมีภาษาอังกฤษเยอะใช่ไหมครับพวกนี้
ใช่ครับเพราะภาษาอังกฤษเยอะมากครับในท่อนของเอ่อยังกูนะครับผมไม่ว่าจะเป็น
ยังกู
I got a house on the couch
อ่ะขนาดผมยังฟังไม่ออกนะ ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร
ใช่ครับผมผมฟังออกแค่นี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่ ถ้ายังกูได้ฟังก็วอนช่วยทำอ่าใช่ครับใช่ครับ
ช่วยแปลไทยให้หน่อยนะครับผม บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเพราะว่าเขาใช้สแลงนะครับใช้ค่อนข้างใช้สแลง
ใช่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 แสลงนี่เป็นคำ แบบ
สแลงเนี่ยเป็นคำถ้าถ้าใน hip hop culture เนี่ยจะเป็นเหมือนคำที่ใช้เป็นใช้ที่ไม่เป็นทางการนะครับเป็นคำที่ไม่ใช่ทางการนะครับผม
อ่า อ่าแบบศัพท์วัยรุ่นอะไรพวกนี้
เป็นเป็นศัพท์วัยรุ่นของของทางเมืองนอกเลยครับผมก็คือเขาจะใช้กันนะครับเพื่อพูดในอาจจะแบบในกลุ่มในแก๊งเขาอะไรอย่างนี้นะครับผมเหมือนกับที่คนเมืองนอกเขาจะชอบพูดคำที่ค่อนข้างที่จะรวบรัดหน่อยนะครับเพื่อให้ได้เข้าใจง่ายแล้วก็ไม่ต้องใช้คำเปลืองนะครับผม
เอยยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างครับ อยากรู้มากเลย
สแลงใช่ไหมครับอย่างคำว่าสลาม
ใช่ครับ สลาม
สลาม
แปลว่า
สลามเนี่ยก็คือในในความหมายของมันจะคือเหมือนคำว่าเป็นแบบติดหนึบ
ติดหนึบอ่า
ใช่ครับอ่าเหมือนสลาม
อืม
ก็คือเขาจะหมายถึงเพื่อนพันธมิตร
อ่า
ที่ค่อนข้างที่จะแบบว่า
เหนียวแน่น
ใช่ครับเหนียวแน่นและมีความสัมพันธ์ที่ดีแต่เขาใช้คำว่าสลาม
อ่าผมเคยได้ยินคำหนึ่ง no sweat นี่แปลว่าอะไรครับ
อะไรนะครับ
no sweat
คุณเคยหาความหมายมาหรือยังครับ
โอเคผมไปหาเอาเองแล้วกันครับ
ครับผม
อ่ะคอมเมนต์ต่อมายังมีอีกนะครับ คุณแคปอะไรสักอย่างครับใน YouTube บอกว่า ผมขอแชร์ลงกลุ่มแรงงานลักลอบเข้าไทยนะครับ
ครับผม สำหรับเพลงนี้เนี่ยก็คือ ที่เขาคอมเมนต์ ที่เขาคอมเมนต์
ยังไงครับคุณโซโลมอนครับ
ที่เขาคอมเมนต์ ที่เขาคอมเมนต์มาว่าขอแชร์ลงกลุ่มอะไรนะครับ ที่เขาที่เขาหมายความในความเมนต์นี่ก็คือจะหมายความว่าคือเพลงเนี่ย มันแบบว่า มัน worldwide ครับคือมันสามารถฟังได้ ทั่วโลก ถึงแม้จะเป็นแรงงานเพื่อนบ้านก็สามารถฟังได้ครับ ก็คือเพลงนี้มันมีแรงผลักดันอยู่แล้วครับ
ไม่ว่าจะเป็นชนชาติเชื้อชาติไหนนะครับ
ใช่ครับก็สามารถฟังได้หมดแล้วก็สามารถเข้าถึงได้นะครับผม
โอเค อ่างั้นสุดท้ายนี้คุณโซโลมอนมีผลงานอะไรจะฝากไหมครับ
เอ่อ ผลงานผมนี่ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเยอะมากครับเพราะว่าผม ผมเป็น อินครับผม
Introvert เหรอครับ
อินทอนครับ
โอเคสำหรับวันนี้ก็